สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะคะเนาะ ที่กำลังเข้ามาติดตามเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าอยู่ค่ะ มื้อนี้เจ๊ฟ้าก็มีเนี่ย ผักอะไรเอ่ย อันนี้ผักอีหยังเนาะค่ะ อันนี้ก็คือผักแพวจ้า ผักแพว นี่นะคะ ผักแพวจ้า รู้ไหมคะว่าผักแพวนี่เขามีประโยชน์อีหยังแน่นะคะ มีประโยชน์มากมายก่ายกองซะเหลือเกินนะ ผักแพวมีประโยชน์อีหยังแน่ หอมค่ะ นี่ เวลาเฮาเมื่อยๆ มานะคะ เด็ดมาดมเนี่ยมันก็จะหอมนะคะ เวลาเอาไปใส่ต้มไก่นะคะ ก็จะหอมเนาะ ใส่ต้มปลาข่อ ใส่ต้มส้ม ต้มอีหยังก็แล้วแต่นะคะ ต้มปลาทู ต้มหยังก็แล้วแต่ มันจะดับกลิ่นคาว แล้วก็ส่งกลิ่นหอมออกมาเวลามันสุกนะคะ หรือว่านะคะ เอาไปต้มใส่กับน้ำร้อนกินก็ได้นะคะ มีสรรพคุณอีหยังแน่นะคะ เจ๊ฟ้าก็ปลูกไว้ กำลังใส่ฝุ่นนะคะ กำลังใส่ขี้ไก่น้อยหนึ่งนะคะ ยังบ่ทันได้งามคักนะคะ เจ๊ฟ้าก็จะรีวิวต่อจากนี้ละนะคะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าเอามาบอกว่านี่ล่ะค่ะ ผักแพรวนะคะ นี่ผักแพรวเด้อจ้ะเด้อ ผักแพรวนะคะ นี่ผักแพรวจ้า เขามีประโยชน์มากมายก่ายกองซะเหลือเกินนะคะ กรณีฉุกเฉินนะคะเนาะ ยามนะ อย่างเช่นนะ เวลาที่เราเป็นหอบนะคะ ลูกๆ ของเรามีอาการหอบขึ้นมานะคะ ก็สามารถเอาไปต้มให้ลูกเรากินได้ หรือว่าเอาไปใส่ในบนที่นอนนะคะ ก็จะสามารถส่งกลิ่นหอมนะคะ เป็นการดับกลิ่น เป็นการแบบว่าช่วยให้เราหายใจได้สะดวกก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับผักแพรวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวัดคัดจมูกนะคะ ก็สามารถเอานะคะมาสูดดมได้นะคะ อันนี้ช่วยป้องกันนะคะ ช่วยป้องกันนะคะ เฉพาะทางก่อน ก่อนที่เราจะไปหาหมอนะคะเนาะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปหาหมอ อะไรที่ว่ามันรอบตัวเราเนี่ย ที่สามารถเอามาทำให้เราหายใจโล่ง หายใจแบบว่าสะดวกสบายนะคะ โดยเฉพาะเป็นหอบนะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นหวัดนะคะ เอาไปใส่บนที่นอนนะคะ ก็สามารถสูดดมได้ มันก็จะไปกลิ่นฟุ้งออกไปแบบนี้นะคะ อันนี้หอมดีนะ ต้มกินนะคะ จะกระชุ่มกระชวยด้วยนะคะ ต้มนะกินนี่จะดีที่สุดจ้า และก็นะคะ บ่ว่าจะเป็นทางโรคเฉพาะทาง โดยเฉพาะทางแก้ปอดนะคะ เป็นปอดเนี่ยนะคะ สามารถสูดลมหายใจเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วยในนะคะ ให้เลือดนะคะ เลือดลมของเฮานี่ในร่างกายนี่มันไหลเวียนดีขึ้นกว่าเก่านะคะ ป้องกันโรคหัวใจ บำรุงประสาทนะคะ พวกนี้นะคะเนาะ อาการหอบอาการอะไรเนี่ยก็สามารถนะคะ เฉพาะทางได้ หรือว่าเฮาไปตามร้านค้าต่างๆ นะคะเนาะ นะคะ อย่างเช่น เลือดแปลงเนี่ย เขาก็จะมีผักแพวให้เราด้วยนะคะ พ่อค้าแม่ขาย หรือว่าจะเป็นข้าวต้มแบบว่า ข้าวต้มรวมมิตรแบบนี้เขาก็จะมีผักแพวให้เรากินด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีก พวกต้มเครื่องในหมูพวกอะไรเนี้ยนะคะ เขาก็หมูยัดไส้พวกอะไรเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะไข่ลูกนี่ ไข่ลูกนี่บ่ว่าจะเป็นไข่ไก่ ไข่ขาว ไข่ลูก ไข่เป็ดเนี่ย เวลาเฮาไปซื้อนี่นะคะ ก็จะเห็นเขาคลุกๆ เกลือกับพริกไทยผสมกันแม่นบ่คะ แล้วก็จะมีผักแพวเอาใส่ในถุงให้เรามากินด้วย อันนั้นแหละนะคะ เป็นสมุนไพร รีบกินนะคะ มันต่อต้านนะคะ หลายอย่างป้องกันนะคะ ป้องกันโรคภัยที่จะเข้ามาเยือนเวลาที่เฮาอายุหลายไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะเนาะ ดีที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ป้องกันโรคมะเร็งด้วย เป็นหอบเป็นหืดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับหวัด เกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ช่วยให้นะเลือดเราเนี่ยนะคะ มันไหลเวียนดีในร่างกายของเฮานี่นะคะ ก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แย่มาแล้วมันจะแก้ไม่ทันนะคะ แล้วก็เจ๊ฟ้าก็จะให้ดูคลิปตรงนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้ว่าเจ๊ฟ้าก็กำลังปลูกเหมือนกัน ปลูกแต่ว่ามันจะเป็นช่วงนะ ช่วงที่สวยก็สวย ช่วงปลูกยากก็ยากจะตายนะคะเนาะ ปลูกยากนะ มือบางคนนี่ปลูกนี่ไม่ค่อยจะได้นะผักอันนี้ แต่บางคนก็ปลูกง่ายนะคะ มัน
ปีนแล้ว
ก็ปลูกง่ายนะคะ มันมีเทคนิคอยู่ได้ในการปลูก บางคนบอกว่าปลูกยามใดบ่ได้จักเทื่อ มีแต่ตาย มือข่อยฮ้อนบ่ หรือว่าจั่งใด เพิ่นว่าจั่งซั้นนะคะ นะ มีอยู่ทั่วทุกภาคผักแพวนี่นะคะ อันนี้ภาคอีสานนี่จะปลูกเยอะมากเลยนะคะ ตามท้องตลาดนี่ก็จะขายอยู่ประมาณกำละ 5 บาทนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์หลายอย่าง เพิ่นเอาไปกินกับส้มตำก็ได้ กินกับไข่ลูกก็ได้ หรือว่าอาหารทางภาคใต้ที่ว่าเป็นรสจัดๆ เนี่ย เฮาไปเห็นเนี่ย เขาจะเห็นเพิ่นใส่ วางไว้ในตะกระจาดเพิ่นเนาะ ก็สามารถกินกับผักแพวนี่ได้นะคะ ผักแพวนี่ก็สามารถกินกับอาหารภาคใต้ได้นะคะ เจ๊ฟ้ากะนะคะ เอามาเล็กๆ น้อยๆ เพื่อว่าเป็นแนวทางให้กับสำหรับหลายๆ ท่านที่ยังบ่ทันได้ปลูก ไปหาซื้อมาปลูกแล้วค่ะเด้อ ตามท้องตลาดช่วงนี้จะปลูกง่ายอยู่นะ ผักแพวนี่ เพราะว่าฝนตกใส่มันก็จะขึ้นหลายนะคะ ก็ลองไปซื้อมาปลูกลองดูนะคะ กำละ 5 บาทนะ ถ้าช่วงไหนที่ผักแพงๆ เขาก็จะแพงขึ้นไปตามฤดูกาลผักนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณจริงๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะ และก็รอชมคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ